สวัสดีค่ะ 365 วัน 365 สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้ใบอยู่ที่วัดธรรมิการาม หรือว่าวัดค้างคาวค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบางขาม อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เดิมวัดแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าวัดค้างคาว ซึ่งแต่ก่อนนะคะที่เรียกว่าวัดค้างคาว เพราะว่ามีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมากเลยค่ะ แต่ณปัจจุบันก็ไม่หลงเหลือให้เราได้เห็นแล้วนะคะ เขาอาจจะแบบย้ายไปอยู่ตามภูเขาหรือว่าตามถ้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวใหม่จะพาเข้าไปชมนะคะ ในบริเวณวัดพร้อมๆกันเลยค่ะ วัดธรรมิการาม หรือวัดค้างคาว สร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2326 สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เดิมเป็นวัดป่า มีค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมาก จึงเรียกว่าวัดค้างคาว แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว และได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดธรรมิการาม ในปีพ.ศ. 2483 ได้รับพระราชทาน วิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2446 ปัจจุบันได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ และได้รับการบูรณะแล้ว การเดินทางใช้ถนนหมายเลข 3028 สามารถปักหมุด วัดธรรมิการาม บ้านหมี่ได้เลยค่ะ ทางเข้าจะมีป้ายบอกทาง เลี้ยวเข้ามาประมาณ 20 เมตร ข้ามสะพานแม่น้ำบางขาม ทางเข้าจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
วัดธรรมิการาม วัดค้างคาว โรงเรียนวัดธรรมิการาม อ๋อ วัดและโรงเรียนอยู่ในที่เดียวกัน ไปเข้าไปได้เลย โอ้มีสัญลักษณ์ค้างคาวด้วยสีทอง เข้ามาอีกประมาณสักกี่เมตรเนี่ย 50 เมตรนะ โรงเรียนอยู่ขวามือนะคะ แล้วก็วัดอยู่นี่ ข้างโรงเรียนเลย แล้วก็ซ้ายมือเป็นอนามัยเนาะ
การาม ใช่ อนามัย โรงพยาบาล
อยู่ที่เดียวกันหมดเลย <laughs> วัดอยู่ตรงกลาง
ส่งเสริมสุขภาพตำบล
โรงเรียนขวามือ วัดอยู่ตรงกลาง ซ้ายมือเป็น
ซ้ายเป็นอนามัย
มีน้องๆหมามาต้อนรับเต็มเลย นี่ในบริเวณวัดนะคะ เงียบสงบมาก ร่มรื่นมาเราต้องกองกับอะไรอ่ะ นี่ อาหารแมว หมาแมว
<laughs> ทำไมไม่กินน่ะ มันใกล้กันไปเหรอ อืม อืม เอาจะไปแย่งเขาทำไมล่ะฮะ <laughs> เสือ เสือ <laughs> หมาหรือเสือเนี่ย วัด ที่วัดมีเสือด้วยเนี่ย เสือ <laughs> ต้องแยก กลัวโดนกัด ดูตัวนั้นนอนในใต้ท้องช้างนะ <laughs>
วัดธรรมิการามตั้งอยู่ริมฝั่งคลอง ในหมู่ไม้ร่มรื่น และในปัจจุบันยังเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติอบรมพระพุทธศาสนา แก่นักเรียนนักศึกษา มีทัศนียภาพที่สวยงาม และสภาพบริเวณวัดยังมีความร่มรื่น เงียบสงบ มีศาสนสถานที่เก่าแก่มากมาย
อันนี้เขาเรียกโบสถ์มหาอุดใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ใช่มันไม่มันมีประตูเดียว
ค่ะ ทางเข้าด้านหน้าทางเดียว
ข้างหลังไม่มี
แต่ว่าตรงนู้นเป็น
อันนู้นวิหาร อันนู้นวิหาร
อ๋อ
อันนี้โบสถ์
ค่ะ อ๋อ คู่กัน จริงๆแล้วสร้างมาพร้อมกันไหมคะทั้งสอง
อะไรนะ
จริงๆแล้วสร้างมาพร้อมกันไหมคะ
มันยังไงไม่รู้หลวงตาก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
แล้วเวลาเขามาบวชก็เข้าโบสถ์นี้ไหมคะ
จากโบสถ์นี่เข้าโบสถ์นี่
อ๋อ
วิหารไม่ค่อยมีคนเข้าไปหรอก
อืม
มันไม่มีอะไรอ่ะ อ่ะมาละ
ค่ะ
พระอุโบสถหลังเก่า ที่มีประวัติการสร้างมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ภายในพระอุโบสถมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่มีความงดงามยิ่งนัก ซึ่งเป็นภาพเขียนเรื่องพุทธประวัติทั้ง 4 ด้าน ลักษณะของภาพเขียนมีลักษณะแบบตะวันตกผสมผสาน เช่น การแลเงาต้นไม้และอื่นๆ เป็นภาพเขียนฝีมือช่างพื้นบ้านที่งดงามมากค่ะ จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถเป็นภาพวาดอยู่เหนือระดับกรอบบนของประตูและหน้าต่างทั้ง4ด้าน เป็นเรื่องราวพุทธประวัติ โดยเริ่มเนื้อหาแรกที่ผนังด้านหลังพระพุทธรูปประธาน เป็นเรื่องราวพระราชพิธีอภิเษกสมรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางพิมพา จากนั้นเสด็จออกผนวช ผจญมาตรัสรู้ ประทานธรรม เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน และสมโภชแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นที่น่าเสียดาย เพราะว่าไม่ปรากฏชื่อศิลปินผู้วาดไว้เลยค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้ว เราจะเดินไปชมวิหารข้างๆพระอุโบสถ ซึ่งมีความเก่าแก่ไม่แพ้กันเลยค่ะในส่วนของวิหารหลังนี้เราจะไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ เพราะว่าเขาปิดไว้ แต่จากที่ใหม่หาข้อมูลมาด้านในวิหาร จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้ง4ด้าน ที่เก่าแก่แล้วก็งดงามไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ แต่ปรากฏชื่อของช่างผู้วาดภาพด้วยนะคะ ชื่อช่างเพ็งเป็นผู้เขียนภาพไว้ รูปแบบจิตรกรรมเป็นแบบหลวง และอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวค่ะ ระหว่างที่ใหม่เดินชมรอบๆพระอุโบสถนะคะ เราจะเห็นร่องรอยการชำรุดตามกาลเวลา ซึ่งทางวัดไม่สามารถที่จะซ่อมแซมได้ ต้องรอกรมศิลป์เข้ามาบูรณะเท่านั้นค่ะ
ถัดมาด้านหน้าโบสถ์นะคะ หรือพระอุโบสถก็จะเป็น องค์เจดีย์สีขาว อยู่ด้านนี้นะคะ
เท่าที่ใหม่สอบถามหลวงตานะคะ ตรงนี้เป็นเจดีย์อัฐิเก่าแก่ที่สร้างมานานแล้วค่ะ พอมาตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถนะคะ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งไปเลยค่ะ
บริเวณของวัดนะคะ ก็จะอยู่ติดกับโรงเรียนนะคะ เชื่อมต่อกันแบบนี้เลยค่ะ ในวัดร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ของวัด แต่ก่อนเดิมชื่อวัดค้างคาวนี่ค้างคาวสีทองเลย
มันไม่มีเขื่อนมีตรงท่าโขงอ่ะเรือก็ใช้เรือไปไหนอ่ะก็ลงเรือ
หอที่แม่ฉัตร
มีเรือยาวอ่ะ นั่งเรือ ตอนนี้พอเขาทำเขื่อนปุ๊บเรือก็เริ่มหายไปเพราะว่ามันไปเข้าตลาดไม่ได้มันติดเขื่อน
อืม
เขื่อนอยู่ตรงท่าโขงอ่ะ
นะ
อันนี้นี่น้ำขึ้นมาใช่ไหมคะ
จากน้ำมันขึ้นลงมันมีเขื่อนนี่ตรงท่าโขงอ่ะ
อืม
เปิดปิด
นะ กลัว
ปลามันไม่ค่อยมีคนมันกวน มันเอาไอ้ เอาเสาเนี่ยไปทำเป็น
มาดักเหรอคะ
<laughs> ที่ลงปลา ลงไข่ลงเป็ด
อ้าว
<laughs> ผูกก็
แต่อยู่ข้างวัดนี่ไม่น่ามารบกวนนะ
โอ้โหเมื่อก่อนนี้ขึ้นผูกเลย
นู่นไงเขากำลังเลาะไข่เลาะอันนั้นอยู่นะ
นั่นแน่ ใช่
แต่ชายวัดนี่
เนี่ยเขาลงเฉียวไปเฉียวมาบางทีก็เอาเชือกมาผูกตรงนี้เลย
จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ป้ายหน้า บ๊ายบายค่ะ